ผมอยากที่จะทำท่านี้ได้ ชื่อว่า Bent Arm Planche หรือว่า 90 degree Hold มาดูกันว่าผมฝึกยังไงและใช้เวลานานเท่าไหร่ ในวันแรกที่ผมเริ่มฝึกนั้น ผมได้ลองทำท่านั้นเลย ผมรู้เทคนิคมานิดหน่อยว่ามันจะต้องทำการโน้มตัวไปด้านหน้า แล้วก็วิดพื้นลงแต่ว่าค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็ยกขาขึ้นมาให้ลอยขึ้น แต่ว่าผมก็ทำไม่ได้ ผมจึงค่อยๆฝึกความแข็งแรงให้เพิ่มขึ้นด้วยท่า pseudo planche push up นะครับ หรือว่าวิดพื้นโน้มหน้านั่นเอง การฝึก pseudo planche push up เนี่ย เราจะทำการกดสะบักมาด้านหน้านะครับ แล้วก็กดลงพร้อมกับโน้มตัวไปด้านหน้า แล้วก็ทำการวิดพื้นให้มือเนี่ยอยู่ในระดับเอวนะครับ ผมก็ฝึกท่านี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนพื้น หรือแม้แต่บนริงก็ตาม ผมก็ฝึกท่านี้ไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกแล้วฝึกอีก ผมฝึกแบบนี้นะครับอยู่ประมาณเดือนกว่า แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยผมก็ยังฝึกอย่างอื่นอยู่ปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น handstand ดึงข้อ หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ผมไม่ได้ฝึกแค่อย่างนี้อย่างเดียวนะครับผม หลังจากที่ผมฝึกแต่ pseudo planche push up เนี่ย จนวันหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับ ผมก็เลยลองกลับไปทำท่า 90 degree hold ดูนะครับ ก็ปรากฏว่าผมเนี่ยสามารถที่จะทำแบบ straddle แยกขาได้นั่นเอง ผมตกใจอย่างมากเลยนะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ ผมไม่รู้ว่าเร็วหรือเปล่านะครับ ผ่านมาตั้ง 51 วันนะครับ หลังจากที่ผมเริ่มกางขาได้นะครับ ผมก็ยังคงฝึกพื้นฐานต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น dip บนบาร์คู่นะครับ หรือว่า dip แบบบาร์เดี่ยว แล้วก็ฝึกแกนกลางลำตัวด้วยท่า Dragon Flag นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ลองมาทำ 90 degree hold บนบาร์เดี่ยวบ้างนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยากกว่าแบบการจับแบบปกตินะครับ เพราะว่าการจับแบบบาร์เดี่ยวเนี่ยมันจะต้องหงายมือมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าการจับแบบปกติหรือ neutral grip ตรงกลางนะครับ ก็จะง่ายกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ผมก็ได้เพิ่มการฝึกแบบเหวี่ยงด้วยนะครับ ก็คือทำ L sit ก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยๆเหวี่ยงมันให้ขึ้นไปในท่า 90 degree hold นะครับ ทำให้ร่างกายเนี่ยคุ้นชินขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงได้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ลองมาฝึกบนริงบ้างนะครับ พอผมไปลองทำบนริงนะครับ ค่อนข้างที่จะยากกว่าทำบนบาร์ประมาณหนึ่งเลยนะครับ คือถ้าทุกอย่างมันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันสั่นไปมานะครับ ส่ายไปมา แต่ว่าบนบาร์เนี่ยมันจะนิ่งกว่านะครับ พอทำบนริงเนี่ยมันก็จะควบคุมยากกว่านิดนึงครับผมก็ลองฝึกบนริงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันหนึ่งเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยเริ่มจะเหยียดขาออกมาได้นิดนึงครับนิดนึง ผมก็เลยโอเคงั้นลองกลับไปฝึกกับบาร์ดูเผื่อมันอาจจะทำได้ดีขึ้นมากแล้วนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับผม จับตาดูให้ดีๆนะฮะ นั่นแหละครับ ผมเริ่มที่จะเหยียดขาตรงได้นะครับ แต่ว่าผมยังค้างได้ไม่นานเท่าไหร่ แล้วผมก็พัก หลังจากนั้นประมาณ 2 วันนะครับ ผมก็มาฝึกแบบ neutral grip นะครับ อย่างที่บอกนะครับ แบบจับแบบตรงกลาง มันเป็นยังไง ไปดูกันเลย นี่แหละครับ ผมเริ่มค้างได้นานขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่าทุกคนจะสังเกตได้ว่าตัวผมเนี่ยจะไม่ได้ตรงเป๊ะมากขนาดนั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมยังต้องปรับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมพอใจมากๆกับพัฒนาการที่ได้มานะครับผม ก็หลังจากนี้ก็คงจะต้องปรับให้มันตรงกว่านี้นิดนึงกันต่อไปนะครับ มาสรุปกันเลยนะครับ ผมใช้เวลาไปทั้งหมด 92 วันเต็มนะครับ ตอนที่ผมเริ่มฝึกท่านี้เนี่ย ผมฝึก calisthenics มาได้ประมาณ 11 เดือนแล้วนะครับ ก็คือพื้นฐานพร้อมนะครับ ดึงข้อได้ประมาณ 12-15 ครั้งนะครับ วิดพื้นได้ 20-30 ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถึงแม้ผมจะมีพื้นฐานร่างกายอยู่ประมาณนึงนะครับ แต่ว่าผมก็ถือว่าผมเนี่ยพัฒนาช้ากว่าคนที่เขาเล่นกัน ค่อนข้างนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเห็นบางคนเนี่ยสามารถทำได้แบบอาจจะเดือนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเขาฝึกกันแบบจริงจังมากสำหรับผมนี่ ผมก็จริงจังนะครับ แต่ว่าทำไมมันพัฒนาช้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม skill calisthenics ที่ผมมีตอนนี้นะครับ ก็คือhandstand นะครับ อันนี้มาอันแรกเลย อันที่ 2 ก็จะเป็น ring muscle up นะครับ มีแค่ 2 อันนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็ได้ 90 degree hold เพิ่มขึ้นมาเป็น 3 แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ผมก็กำลังฝึก planche อยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาแน่นอนนะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาอาจจะสักสิ้นปีก็ได้นะครับ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ปัจจุบันผมก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมีออกมาแน่นอนครับผม ถ้าทุกคนอยากให้ผมฝึก skill อะไรนะครับ หรืออยากให้ผมฝึกแบบไหนหรือทำอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ข้างล่างเลยนะครับผม คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผม Naruecha สวัสดีครับ